ไอซ์ รัชนก โวยโดน ‘ต้อมยุทธเลิศ’ ตบหน้า-ถีบ หลังถูกเรียกมาเคลียร์ บนเรือย่านคลองสาน ไอซ์ รัชนก เซเลบคลับเฮาส์ และนักเคลื่อนไหวการเมือง ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงเหตุการณ์ที่ถูก ‘ต้อมยุทธเลิศ’ ผู้กำกับภาพยนตร์ตบหน้าและทำร้ายร่างกาย โดยเหตุเกิดที่เรือลำหนึ่งย่านคลองสาน โดยระบุว่าเมื่อประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ต้อมยุทธเลิศเรียกเราขึ้นไปคุยชั้นบนของเรือ เนื่องจากเคยมีปัญหากัน คือต้อมตั้งข้อกล่าวหาว่ามีคนโกงเงินม็อบโดยไม่มีหลักฐาน วันถัดมาเราจึงตั้งรูปดิสเพลย์ถามว่าต้อมยุทธเลิศขอโทษคนนั้นหรือยัง ความตั้งใจของเราต้องการจะเคลียร์ทำความเข้าใจและขอโทษในเรื่องนี้ เราขึ้นมาด้านบนของเรือ และพูดติดตลกว่าบรรยากาศเหมือนขึ้นมาคุยกับมาเฟียเลย เพราะต้องมีคนพาตัวเราขึ้นมา และต้องสั่งให้นั่งแล้วเขาก็ยืนคุมหัวโต๊ะ แล้วต้อมก็พูดว่ากำลังเล่นกับมาเฟียอยู่ไง ตลอดเวลาพูดคำหยาบและใช้อารมณ์กับเรา ซึ่งคุยไปสักพัก ต้อมเดินมาตบหน้าเราสองครั้ง เราทั้งตกใจและโมโห เลยลุกขึ้นเพื่อจะป้องกันตัว ทุกคนบนนั้นพยายามห้ามเรา ซึ่งก็งงว่าห้ามทำไม เพราะเราเป็นคนโดนตบหน้า ซึ่งตัวเราจากที่อยากขึ้นมาขอโทษก็คือผิดหวัง พอทุกคนแยกกัน เราเดินออกมาเพื่อจะทวงถามคำขอโทษที่โดนตบหน้า แต่ก็โดนต้อมกระโดดถีบที่ท้องอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็มีคนมากล่าวหาว่าเราสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะดิสเครดิตพวกเขา สร้างภาพให้ตัวเองดูดี เราไม่อยากพาดพิงใคร รู้ว่าบางคนก็รู้จักทั้งสองฝ่าย แล้วก็รู้ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนโดนตบหน้า 90% คือเพื่อนของต้อม ถ้าขึ้นศาลยังไงคงไม่มีใครยินดีที่จะเป็นพยานให้ แต่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด คนทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ ถ้าเราสภาพจิตใจพร้อมกว่านี้จะมาเล่าเรื่องราวโดยละเอียด เราพร้อมจะเปิดเผยทุกอย่างที่เกิดขึ้น มีภาพและเสียง ตอนนี้แจ้งความเรียบร้อยแล้ว